เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานประกันสังคมนะครับวันนี้สำนักงานประกันสังคมเขาได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับในเรื่องของการแก้ไขในกฎหมายเพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับผู้ประกันตนนะครับ โดยเขาขอให้ผู้ประกันตนนะครับหรือประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับแล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมกันด้วยนะครับ ในรายละเอียดของร่างพระราชบัญญัติที่จะมีการแก้ไขเนี่ยนะครับในข้อที่หนึ่ง ก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมให้ผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนในคณะกรรมการประกันสังคมมาจากการสรรหา สอง เพิ่มเติมคุณสมบัติของกรรมการประกันสังคม ไม่เป็นหรือเคยเป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคมหรือกรรมการในคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทน สาม แก้ไขเพิ่มเติมอำนาจหน้าที่คณะกรรมการประกันสังคมให้มีอำนาจในการวางระเบียบ การตัดหนี้ศูนย์และวางระเบียบข้อบังคับการบริหารพนักงานและลูกจ้างของสำนักงานประกันสังคม สี่ แก้ไขวาระการดำรงตำแหน่งกรรมการประกันสังคมจากเดิมคราวละสองปีเป็นคราวละไม่เกินสองปีวาระเดียว ห้า ขยายอายุผู้ประกันตนเพื่อคุ้มครองแรงงานสูงอายุตามมาตราสามสิบสามโดยไม่กำหนดอายุขั้นสูง หก ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสภาพสามารถรับเงินสงเคราะห์บุตรต่ออีกหกเดือน เจ็ด กำหนดให้เงินเพิ่มของผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าไม่เกินเงินสมทบที่ค้างชำระ แปด ผู้รับบำนาญชราภาพสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจได้นะครับ เก้า กำหนดให้สำนักงานมีสิทธิ์หักเงินประโยชน์ทดแทนที่ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับกลับเข้ากองทุน สิบ แก้ไขสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรจาก เก้าสิบ วันเป็น เก้าสิบแปด วัน สิบเอ็ด เพิ่มเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพจากร้อยละห้าสิบเป็นร้อยละเจ็ดสิบ สิบสอง เพิ่มการรับบำเหน็จก่อนรับบำนาญและมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสนับสนุนการมีงานทำของผู้ประกันตนผู้สูงอายุ สิบสาม ขยายอายุรับบำนาญเป็น หกสิบ ปีนะครับตรงนี้คือสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมที่เขาจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกันตนช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไป ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ